โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดของใหม่กันอีกแล้วนะครับ จะเป็นกล่องสุ่มกุญแจม่วงคละปีนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือมันจะเป็นซื้อ 3 ฟรี 1 นะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่า เอาคิดง่ายๆ ก็คือ 270 บาทเนี่ย ได้อันเนี้ย 5 ชิ้นนะครับ ไปลุ้นกัน 5 อันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีพวกกล่องม่วง 14 ทีนะครับ พวกกล่องม่วงทั้งหลายแหล่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ เดี๋ยวเราจะซื้อสัก 800 บาทแล้วกันนะ เพื่อเปรียบเทียบกับพวกแพลตินัมว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูทาง Talktalk นะครับ หรือทาง YouTube นะฮะ ถ้าเห็นผมพูดคนเดียวคือผมคุยกับคนดูอยู่นะครับผม ก็ ประมาณนั้นแล้วกัน 270 1,000มันได้ประมาณ 3 ชุดนะครับ 3 ชุดนะฮะ ก็โอเค 1 ชุดครับ 2 ชุดครับ 3 ชุดฮะ อันนี้ก็จะนานนิดนึงนะสำหรับคลิปนะ ใครที่แบบอยากดูบทสรุปก็กอไปช่วงท้ายก็ได้นะเพราะว่าผมเรื่อยๆนะเปิดไปคุยไปนะครับ ผมไม่ได้คุยคนเดียวนะ คุยกับคนดูนะ ก็ใครที่อยากดูผมจะสดเข้ามาดูได้ในโปรแกรม Talktalk นะครับ หน้าผมจะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นหน้าการ์ตูนนะ เป็นหน้าการ์ตูนอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ กดคลิกเข้ามาได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นย้อนหลังเนาะ เหมือนกันนะใครไม่ว่างดูก็มาดูย้อนหลังเอานะครับ ของอยู่ไหน นี่นะครับ จะเป็นกล่องม่วงนะครับ 15 อันนะครับ จุดคุ้มทุนที่เราจะต้องได้นะครับ มันจะอยู่ที่ 800M 800M คือจำนวนที่เราจะต้องได้นะครับ ของที่กากสุดในนี้เนี่ย มันจะเป็น น่าจะเป็นกุญแจสีม่วงธรรมดา 50 ชิ้นเนี่ย อันนี้น่าจะแย่มากนะ เพราะนอกจากจะเสียเวลาแล้วแม่งยังของกากด้วยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะออก 14 ทีเยอะนะ ดูจากทรงนะครับ โอเคครับ ลุยเลยแล้วกัน 80M ก็ 80M ไม่ใช่เหรอ ผมไม่ได้บอก 80M เหรอ ผมบอก 800 โทษนะ 80 80 นะ ไม่ใช่ 800 มาโถ นะฮะ อ่ะ ปกติเติมเป็นหมื่นไง ที่ไม่ใช่ของเราอ่ะ ของเราเติมหลักร้อย ของคนอื่นที่เติมหลักหมื่นเนี่ย กล่องม่วง 14 ทีมาอันแรกครับ น่าจะเป็นอันที่ออกบ่อย นะครับ กุญแจสีม่วง 06 นะครับ 60 อัน นี่คือเปิดตาเหลือกอะ 60 อัน แต่ 06 นี่แพงสุดนี่ใครวะ ถึง 10M หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้โห 120 อันแล้วนะเนี่ย นอกจากเยอะแล้วยังแบบทำให้กูเสียเวลาเปิดด้วยนะเนี่ย แล้วอาจจะไม่คุ้มด้วยก็ได้นะครับ กล่องม่วง 14 ที มึงก็น้อยเกินไปว่า 15 อันกับ 60 นี่คือแบบ แย่แย่ เปิดในโทรศัพท์มันช้า มันขี้เกียจล็อกอินนะ เปิดในเนี้ยแหละ ง่ายๆ เปิดไปคุยไป สงสัยมันจะออกแค่2ชิ้นว่ะ ขอแบบ W6 ได้ป่ะ โอ้โห เฮียแล้วฮะ ที่เฮียนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือ180กล่องนี่มึงเปิดตาเหลือกอะ ตาเหลือกมากอะ สงสัยจะเจ๊งว่ะ ว้า 10U นะครับ30อันนะฮะได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ มาอีกสักชุดไหม ได้เว้ย 10U นะครับ30อันนะฮะเดี๋ยวเราเปิดต่อรัวๆไปเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลา เฮ้ย 10U มันมาติดกันเลยว่ะ มาแล้วครับกล่องม่วง W6 10 อันเท่านั้นเองครับ แล้วก็14แบบ14ทีนะครับ ตามมาด้วย 10U 10U ออกเยอะนะเนี่ย บางทีอาจจะมีการ60 ล้านหลุดมาให้ผมบ้างก็ได้นะ มโนแป๊บ14 ทีฮะ คือมันก็อาจจะดีสำหรับคนที่เติมน้อยอ่ะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยโอ้โห E8 ว่ะ อันสุดท้ายครับปิดท้ายก็คือของจะได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ของที่ได้นะครับจะเป็น กุญแจสีม่วง06นะครับ180 อันเลย เยอะสัตว์แล้วก็กุญแจสีม่วง 10U นะครับ125 อันสีม่วง E8 40 อันนะครับ W6 10 อัน 14T 30 อัน ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับคลิปมันจะนานนะฮะเฮ้ยหวัดดีเบนซ์ด้วยครับหวัดดีเสี่ยเบนซ์ฮะคลิปมันจะค่อนข้างนานมากนะฮะ180 อันนี้เปิดกันตาเหลือกผมจะไม่เปิดในโทรศัพท์นะเพราะว่าผมขี้เกียจล็อกอินนะฮะ กี่บาทเติมประมาณ825 บาทนะครับ โอเคครับต่อนะครับก็เนื่องจากว่าถ้าเปิดในตัวเกมใน PC เนี่ยมันจะนานเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในโทรศัพท์เอาแล้วกันนะครับ เพราะไม่งั้นนี่น่าจะเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะเปิดเสร็จ ID นี้กำลังออนไลน์ ล็อกอินครับ โอเคได้แล้ว ฟีฟ่าปรับปรุงวันไหนไม่รู้ครับอนุญาตให้แจ้งเตือนโอเคครับแล้วก็ ID นี้ อ่ะ ไอเทมใช้งาน แล้วก็ อันนี้ใช่ไหม ตะกี้กล่องม่วงเรายังไม่ได้อะไรเลยนะเป้าหมายของเราอยู่ที่ 80M นะไม่รู้จะถึงหรือเปล่า จะเป็นกล่องม่วงธรรมดาเนาะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะกล่องม่วง06นะครับ
You come and rescue me.
มาเปิดทีละ10ชิ้นโอ้โห นึกว่าเปิดทีเดียวได้เป็น100ชิ้น เชฟได้การ์ดมา กี่อันเนี่ย ไม่ได้เงินเลยนะครับ ไม่ได้เงิน 60M นะครับ โอ้โหดีสุด การ์ด100ปี W6 เฮ้ยปี6ปี06แย่แย่มากครับ ชุดนี้ดีสุด top 200กากสัตว์
My knees are feeling weak.
นี่ก็ top 200นะครับ
Your body's close to me.
เฮ้ยอันนี้มันเป็นแค่ W6 เฮ้ยเป็นแค่06ธรรมดาครับเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นกันทีหลังครับแต่คือแพงสุดนี่เป็นเงิน 60M นะ ถ้าเงิน 60M ไม่ออกนี่ก็แย่ครับ วันนี้ขี้เกียจเล่นฮะวันนี้มาเปิดกล่องนั่งคุยครับขี้เกียจเล่นไงเหนื่อย ไอ้เหี้ยมันมีแต่การ top 200ว่ะแล้วก็การ 100K อันนี้ top 103ใบ อาการหนักมากฮะ มีแต่ top 100 วึบ top 100 top 200มาเต็มเลย กองหน้า120ล้านใช้ซัวเรสก็ได้ครับใช้ไอ้นี่ก็ได้เครสโป มีย้อนหลังหรือเปล่ามีครับ แพงสุดอะไรการ์ด 20M 3 ใบนี่คือดีสุดแต่ว่ายังไม่ได้เลย ได้แต่ top 100หมดแล้ว ไม่ได้ 60M เลยหมดแล้วนะครับ มีแต่เนี่ยไอการสุ่มเนี่ย คิดว่าได้ปะ320 อันเนี่ย เปิดทั้งหมด320 อันเนี่ยคือที่ได้จากกล่องม่วงนะครับ180 อันได้มา2ล้าน 2.8 ล้าน ออกซะกูไม่อยากจะจดเลย ทุเรศมาก เดี๋ยวผมเปิดอันนี้แล้วกันอันนี้เป็นของดองครับ ตอนนี้ได้มา 2.8 ล้านแล้วนะฮะ ยังเหลืออีก77 ล้านจุด2ที่จะต้องไป จำลองหลีกได้มากี่อันเนี่ย จำลองหลีกได้มา 2,500 อันรวมของเก่า แล้วก็ต่อไปจะเป็นกล่องอะไรวะ W ใช่ไหม W เฮ้ย U10 ดิ กล่องม่วง U10 นะฮะ ทั้งหมด71อันนะครับ71อันมาดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ดีสุดการ์ด 100K เคลียร์ top 100ครับ 10U นะครับ ออกน้อยมาก อันนี้เป็น top 100 10U เช่นกันฮะ ดีสุดบวก5หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ top 100 10U อีกแล้ว โอ้โห อันนี้ top 200มา3อัน ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ เครียด โอ้โห อาการหนักมากก็บอกเลย น่าจะยับ การ 100K นี่กูได้รวมกันถึง M หรือยังเนี่ย เฮ้ย อ่ะ อันนี้จะเป็นอันที่เราได้ตะกี้นะครับ ปิดท้ายนี่แม่งแบบเป็นอะไรที่แม่งน่าปาเมาทิ้งมาก ได้มาอีก2ล้านนะฮะ อีก2ล้าน ตอนนี้รวมเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย 4.8 ล้านฮะ ตอนนี้คือเงินที่เราได้นะครับ จากการเติม800บาท อันต่อไปอะไรวะ กล่องม่วงเหรอ ใช่ปะ ไม่ใช่ดิ อันนี้มันมีแค่อันเดียว โอ้โห จำลองลี ต่อไปจะเป็น 10U เปิดหมดแล้วเนาะ จะเป็น E8 กับ 14T นะครับ อ่ะ เอา E8 ก่อนแล้วกัน 40 อันนะครับ มา ดีสุดคือการ์ด 100K นะครับ ไอ้เหี้ย คือมันก็เกินไปปะวะ นี่คือกล่องม่วง10 E8 นะเนี่ย อันนี้ได้นักเตะมาเปิดเป็นแค่ท็อป100เท่านั้นนะฮะ 10U เหลืออีก เอ้า เหลืออีกเหรอ เดี๋ยวไปเปิดต่อ โอ้โห หมดแล้ว ได้แค่นี้ ไม่มีเงินหลักร้อยล้านออกเลย แล้วก็เหลืออะไรนะ 14T ใช่ไหม อันนี้มันไม่มีกุญแจแล้วไงฮะ มันมีแต่กล่องกุญแจไม่มีครับ อ่ะ 14T ครับ 30 ชิ้น มาลุ้นกันฮะ อันนี้แหละไฮไลท์ นี่คือไฮไลท์ 2M 2 อันนะครับ อันนี้คือไฮไลท์นะ เชดได้ top 90 มา 3 ใบ ต้องไปลุ้นเอาอีกหมดละ
คุณ เคยเป็นแบบนี้มะ
หนักมากอะบอกเลยครับ โคตรหนักอะ <laughs> เหลืออีก 50 กว่าอัน ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ยังไม่ได้อะไรคืนเลย อีก 54 อันนะครับ มา ก็ยังได้แค่ 10U top 100นะ ถ้าชื่นชอบผลงานอยากให้ผมมาจัดบ่อยๆ ก็กดติดตามไปครับ ฝากกดติดตามไปได้ครับ ทั้งใน Talktalk ทั้งใน YouTube นะครับ เป็นเกย์เปล่า ไม่ได้เป็น เป็นผู้ชายครับ 300M ตัวอะไรดี ใช้เชอริงแฮมครับ หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ นี่คือหมดแล้ว 800 บาทที่เราเติมไป แล้วก็เงินเนี่ยเราได้อันนี้มาอีก การ์ด 100K อีก 73 ชิ้นเลยนะครับ เท่ากับ 7M ตอนนี้เรามีเงินรวมๆกัน 10M แล้วนะฮะ เท่ากับว่าเราเปิดการ์ดต้องได้ 70M ถึงจะไม่เจ๊งนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้เจ๊ง แล้วก็น่าจะเจ๊งด้วยนะครับ เอาสวัสดีน้องหมิงด้วยครับ สวัสดีครับ เซ็งเป็ด เสียตังค์ฟรีอีกเนี่ย อ่ะ อันนี้อาจจะได้ 20M ก็ได้ครับ มา 800 ต้องได้ 80M ครับ ได้มาอีก 1.5 นะ ตอนนี้รวมยอดเป็น 12M แล้ว เงินทั้งหมดที่เราได้นะ หมดแล้ว มีแค่นี้ฮะ หมดแล้วจริงๆ อันนี้จะเป็นการ์ดที่เราได้นะครับ นี่คือการ์ดทั้งหมดที่เราได้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่า ต้องได้อีก 70M นะฮะ ในจำนวนทั้งหมดนี้ต้องได้อีก 70M นะฮะ เรามี 06 ท็อป 225 ใบเลยนะครับ แพงสุด 3 ล้าน ผมจะกด 8 ทะลุหรือเติม FIFA ดี ถ้าเป็นพี่พี่จะเติม FIFA ครับ <laughs> เติม FIFA ดีกว่า ซึ่งมันก็คงไม่ได้ป่ะ ถึงได้มาก็ได้แค่ 3 ล้าน กูก็คงไม่ดีใจอะไรเท่าไหร่นะ ทักสุ่มเงินคุ้มไหมไม่คุ้มฮะไม่คุ้มเลยครับ ดูดิมาแต่ละตัว ต้องมานั่งแลกตัวอีก พูดกูทำไม ปกติผมเป็นคนพูดแบบนี้อยู่แล้วนะ เหมือนคุยกับเพื่อนมากกว่าครับถ้าใครคิดว่ามันดูหยาบไปก็ขอโทษด้วยครับ ลาสั้นหม่งเป็นยังไงหม่งดีนะกระโดดเทคตัวดีแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีตัวเบียดมันจะหม่งไม่ดีแต่ถ้าหม่งโล่งๆอะหม่งดีอยู่ครับ แล้วถ้าคนชอบบางคนก็อาจจะชอบแบบ ผมคุณน้องอะไรแบบนี้แต่บางทีเวลาผมเพลินๆผมจะติดกูมึงนะ แต่แบบมันก็ไม่ได้แบบยังไงอะ ไม่ได้ไป ยังไงไม่ได้ไปด่าใครเขาเนอะ คือเราพูดกับเพื่อนเราก็พูดแบบนี้อยู่แล้วไง จะได้แบบเป็นกันเองตรงไหนวะ <laughs> ได้แต่ตัวหลักแสน ทำไมนอนแพ้เหรอครับนอนกากไง แพ้ตั้ง 3-1 แมนยูก็กากเหมือนกันแพ้ลิเวอร์พูล อันนี้หนักกว่า พลาฟิลเชนโกดีหรือเปล่าพลาฟิลเชนโกยังโอเคอยู่ครับยังโอเคอยู่แต่ว่า มันถ้ามีตังก็ไปซื้อตัวอื่นดีกว่านะครับ ขนาดโรนัลดินโญ่ 06 ธรรมดายังไม่ได้เลยเนี่ย แล้วจะไปเอาอะไรกับพวกการ์ดปีอื่นวะ อ่ะ W6 ก่อนแล้วกันนะ เบียร์โหเวอร์เลเจนด์ผมว่าใช้เชอร์ลิงแฮมดีกว่าครับทำไมมันค้างๆไม่รู้เหมือนกันฮะ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟ Talktalk นะครับ ทีมเคฮิลนะ โอ้ย 10U ครับ top 200แพงสุดที่วีดิตนะ 40M เลยเหรอวะ ทำไมแพงขนาดนั้นวะ เชด แฮร์รี่โคอ่ะนอยเออร์โอ้โหแสงมารัวๆนอยเออร์ครับ บาลิเซีย ฟานเดอร์ฟาส อ้าวทีมเต็มอีก จะพาบอลไปเปิดริมเส้นได้มันก็ยากเหมือนกัน กองหน้าตัวเล็กก็อาเกโร่เลยครับ สงสัยจะเจ๊งว่ะ นอกจากจะเจ๊งแล้วแม่งยังเสียเวลาด้วยครับเรื่องของเรื่อง ไม่มีอะไรมาแบบให้กูเฮบ้างเหรอวะ นี่กูจะหลับอยู่แล้วเนี่ย โอซิล ชวนมาต้า โกมิส เฟอร์ดินาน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 10 กว่าล้าน มันก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีเปล่าวะ ยังไม่ถึงจุดที่มันคุ้มทุนเลย ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกัน เริ่มมีลุ้น เริ่มมีลุ้นแล้ว อันนี้ top 100นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดใหม่ไม่รู้ค้างหายค้างหรือเปล่านะ ถ้าค้างน่าจะเป็นที่เซิร์ฟ Talktalk นะครับ ต่อไปเป็น top 200นะครับ E8 นะครับสงสัยวันนี้คนดูเยอะ วันนี้อยู่กัน1,000 กว่าคน สวัสดีงอแงด้วยนะครับ สวัสดีครับ ดีใจอดีตลิเวอร์พูลเข้ารอบ จุดโทษแพทใหม่ยิงยังไง ไปดูช่องของเซลเฟอร์ก็ได้ครับโฮ เปเป้มาตัวแรกเลย9 ล้าน อาจจะคุ้มก็ได้นะ ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันครับ มาลุ้นดีกว่า โอ้โห 3,400ฟานเดอร์ซาครับ ได้อยู่ได้อยู่ เลมัน เลมัน อ้าวหมดแล้วเหรอ แพ็คอะไรวะดีอาร์มเนี่ยมันเป็นแพ็คกล่องม่วงกล่องม่วง3+2อะ เฮ้ยไม่แน่นะ ไม่แน่นะ ตอเลสมานี่จบเลยครับ โบซิงว่าก็ได้ครับ จบเหมือนกัน เจ๊งดีรออะไร เฮ้ย ใจเย็นนี่มีลุ้นอยู่ ลานุส มันดันด้านี่ top 100ใช่ไหมเนี่ย ลุ้นเจ๊ง ต้องมานั่งลุ้นว่ามันจะเจ๊งหรือเปล่า เอ้ย ว่ามันจะเจ๊งเยอะเจ๊งน้อย โอ้โห หนักมากอ่ะ ไม่มีแสงเลย หนักมาก ตอนนี้ขาดอีกประมาณน่าจะ 60M ได้ จากที่กะคร่าวๆนะครับ 50-60M จากการ์ด 7 ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร วีเอล่ามานี่จบเลยฮะ เครสโปก็เช่นกันครับ เฮ้อ ประหลัด นี่มันมาแต่ตัวเทพทั้งนั้นเลยนี่หว่า
Need to hold on to
โรนัลโดมาผิดปีไปนิดนึงฮะ มา W6 หนักมาก
Know what to say now. I need to hold on to.
ชุดสุดท้ายแล้วนะฮะ อีก 4 ใบครับ ถ้าไม่ได้โซเลนี่จบเลย เฮ้ย โอ้โห ขอบคุณแหวนจากอาเมโลด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากฮะ เอเดรียน มูเนีย ลูกานี่ โอ้ เฮ้ยขอบคุณมากครับเฮ้ยผ่าน quest แล้วเหรอเฮ้ยขอบคุณ36ตบมือจากอาเมโลด้วยครับขอบคุณมากฮะ น้ำตาจะไหล คือผ่านแล้วเหรอ quest ก็ยังดีนะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากการเจ๊งครั้งนี้นะครับ หมดแล้ว ผมไม่อยากจะนับเลยว่าผมจะ ได้เท่าไหร่นับแล้วมันปวดร้าว มากเฮ้ยเดี๋ยวผม add อเมโลไปนะยังไม่เคย add เลยนี่หว่าลืม เล่นกันมาตั้งนาน อ้าวไม่รับเพื่อนอีกนะฮะเดี๋ยว add กันทีหลังแล้วกันนะครับ คือนักเตะที่รวมเนี่ย นะฮะที่ได้มาเนี่ยมีเฟอร์ดินานด์นะครับ เฟอร์ดินานด์ 17M เปเป้นะครับ บวก9คือไม่อยากจะนับเลยจริงๆบวกฟานเดอร์ซา บวก10แล้วก็เนี่ยหมดแล้วแอลลี่โค2ตัว 14M ที่เหลือผมไม่อยากนับแล้ว ที่เหลือแบบเศษมากตีไปคร่าวๆอีก 10M เท่ากับว่าผมได้เงินสดๆ 10M นะฮะแล้วก็นักเตะอีก 60M หักภาษีก็น่าจะเหลือประมาณ 50 เท่ากับว่าแพ็คเนี้ย800 บาทนะครับ800 บาทผมได้เงินโดยประมาณ 60M ขาดทุนไป 20M นะฮะ ก็สำหรับใครที่จะเปิดแพ็คนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่ เหลือการ์ดเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 นะครับเดี๋ยวก่อน เรายังมีการ์ด2 ล้านอยู่นะครับ มีการ์ด2 ล้านอยู่6ใบ เท่ากับ 12M เท่ากับว่าเรายังขาดทุนอีกประมาณ 10M นิดๆนะครับ 10M นิดๆก็ ถามว่ามันคุ้มหรือเปล่าผมมองว่ามันไม่ค่อยน่าคุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน นักเตะมันโอกาสเปิดได้น้อยอะนะครับก็สำหรับใครที่คิดจะลองไอ้แพ็คม่วงอันเนี้ยก็ ไม่ค่อยแนะนำผมว่าไปเปิดแพ็คแพลตินัมคุ้มกว่านะครับแพ็ค800คุ้มกว่านะครับก็คืออันเนี้ยถ้าใครแม่งดวงไม่ดีจริงนี่รอดยากนะครับรอดยากมากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะครับผมเท่านี้ก่อนละกันครับแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เฮียอะไรกู